Happy birthday to you
Happy birthday to you
ดูดีเชียวเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story แล้วก็
สวัสดีค่ะ
เออ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงค่ะ
สวัสดีครับแม่อ๊อฟกกอกครับ
โอ้เอา
วะ อ้าว
ค่ะแม่ออฟกกอกค่ะ
วันนี้มีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีอ่าย่านกกับย่าทิพย์จัดให้นะฮะ วันนี้มีข่าวดีเดี๋ยวให้ย่านกเป็นคนเล่าให้
อืม
ก็วันนี้เป็นวัน
ฟังดีกว่า
ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลนะคะ เพราะว่าวันนี้ย่านกจะต้องนำน้องมังกรนะคะ เสี่ยมังกรไปสู่ขอมิเกลท่านคุณย่าทิพย์ค่ะ
เออ
วันนี้เราเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
เออ
ซึ่งประเพณีทางทางเหนือทางบ้านเราเนี่ยนะคะ เวลามีลูกแฝดน้องแฝดที่เป็นคู่ชายหญิงเนี่ยนะคะ เขาก็จะจัดพิธีแต่งงานนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ให้เด็กนั้นมีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ช่วงเย็นนี้นะคะ เราก็จะทำพิธียกขบวนขันหมากไปสู่ขอ้
โอ ย
นะคะ น้องมิเกลกับคุณย่าทิพย์
อืม
เราก็ขออนุญาตตอนเย็นอาจจะเสียงหนวกหูหน่อยนะคะคุณย่า
ค่ะ
เพราะเราจะนำขบวนกลองยาวมาด้วยค่ะคุณย่า
ยินดีค่ะคุณย่า
โอ้ มีกล่องยาว
ยินดีค่ะ
มีกลองยาวแล้วก็มีขบวนขันหมากด้วยค่ะ
ด้วย ครับ เต็มฟอร์ม
เต็ม
ก็คือคือต้องทำแบบจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นงานสิริมงคลไม่ได้ทำเล่น
เลย ครับ อืม
เพราะว่า เป็นพิธีแล้วก็จะต้องมีผู้ใหญ่มาบายศรีสู่ขวัญให้ด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็เชิญพ่อครูนะคะ ซึ่งท่านดูแลวัดอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็เรียนเชิญท่านบอกว่าให้มาช่วยสู่ขวัญให้หลานด้วย เพราะว่าจะเข้าพิธีแต่งงานช่วงเย็นนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเห็นขบวนกองยาวมาเดี๋ยวตกใจเขาจะไปไหนกัน
ตกใจ
ยินดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเย็นเจอกันนะคะ เรียนเชิญ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ช่วงเย็นค่ะ เรามีงานมงคลสมรสนะคะ เฒ่าแก่นกน้อยจะไปขอหลานมิเกลนะคะ กับท่านคุณย่าทิพย์ค่ะ ค่ะ ท่านคุณย่าไม่เรียกไม่ร้องอะไรนะคะ แต่เราก็จะจัดให้ไปพอเหมาะพอควรค่ะ
อ่า
แล้วเมื่อกี้นั่งรถมา
ครับ ไม่รู้
นั่งรถมาแล้วมีคนเขาโทรมา เขาส่งข้อความมา
ใช
มา birthday วันเกิดคนนี้
อืม่ อ่าวันเกิดพ่อเปาพอดี
เออ
เราก็ไม่รู้เลย
เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมี
ครับ
อือหือ
จัดงานวันเกิดให้พ่อเปาด้วย
ครบเลย ครบเลย
ก็แต่งงานสามคู่
โอ
โอ
เอ๊ะ
้
้
แม่ออฟแต่งอีกรอบ
เป็นงานมงคลทั้งนั้นเลย
ค่ะ
สามคู่เลย
นี่แต่ว่ามีเรื่องยินดีอีกเรื่องหนึ่งคือ
อ่าอ่าอ่า
ไหนยิ้มหน่อยค่ะแม่
แม่ ยิ้มเลยค่ะ
อ่านี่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 
แม่อัพยิ้มหน่อยค่ะ
นี่เออ
หันไปยิ้มหน่อยค่ะ
เดินมานั่งอย่างนี้เลย
นี
นี
เออ่นี่
่ ยิ้มสวย ยิ้มหวานแล้วค่ะ
นี่ขอเชิญแม่ออฟข้างๆพ่อเปาหน่อยค่ะพอดีอยากสัมภาษณ์
จะ ให้ละให้ให้
อ๋อเหรอคะ
ให้แม่นกเล่าให้ฟัง
วันนี้มีแต่งานดี
อืม
เล่าให้ฟัง
อืม
อืม
ค่ะ เล่าให้ฟังว่าพาไป พาไปยิ้มหวานมา
อืม
ร้านเขาชื่อร้านยิ้มหวานจริงๆแล้วนะคะ
ครับ
ก็พาไปมาแล้วก็ไป แบบว่าเวลาแม่ออฟยิ้มแม่ออฟก็จะพยายามอะไรเงี้ย เราก็เลย
ครับ
อ๋อ
อยากให้ยิ้มแบบว่ามีความภาคภูมิใจเรียกว่ายิ้มสยาม
น
ก็เลยพาไปยิ้มหวาน
ี่ นี
นี
มานะคะ
่
่
เออที่สำคัญนะคะ หมอวันที่ไปไปใส่ยิ้มหวานมา ไม่เก็บตังค่ะ
โอ
โอ้โห
บอกว่าบ้อกว่าอยากทำบุญกับแม่น้องน้อย
ครับ
ค่ะน้องไม่เก็บตังค์ไล่กลับบ้านเลยเมื่อวานเนี่ยค่ะ
โอ้ไล่กลับบ้านเลย
ก็เลยได้ยิ้มหวานอย่างเงี้ยค่ะชื่อร้านยิ้มหวานด้วยค่ะ
ใช่ เผื่อใครที่อยากจะ
สำหรับ
มาเป็นแขกค่ะแม่นก่
ใช
เอ่องานจะจัดขึ้นกี่โมงนะคะ
ค่ะก็เวลาที่เป็นสิริมงคลอุดมฤกษ์กันนะคะ ก็น่าจะเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
อื
ช่วงเย็นเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวชื่อดังก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมาเลี้ยงฟรีด้วยค่ะ
ม
ก็มีน้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงเป๊ปซี่แฟนต้าสไปซ์โคล่ามีมาเลี้ยงฟรีด้วยค่ะ
อืม
นะคะ ช่วงเย็นๆ
ครบเลย
ค่ะ ก็เลี้ยงพี่ๆน้องๆกลุ่มเราอะ กลุ่มที่อยู่รอบบ้านเรือนรับรองมังกรนิมิเกลอะค่ะ เราก็จะเลี้ยงกลุ่มแถวนั้น แล้วก็จะมีคู่แฝดที่อยู่ติดเรือนรับรองมังกรด้วยคู่หนึ่งค่ะ
คุณป้า
ค่ะ
ที่เป็นแฝด
ใช่
ใช่ใช่
ป้าแฝดค่ะ
ป้าแฝดก็อยู่ข้างๆด้วย
ค่ะวันนี้ก็จะมีสามแฝด สามแฝด
<laughs>
แต่สามคู่
ช่วงเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขบวนขันหมากก็จะมาค่ะ
เราตื่นเต้นอะ ไม่ไม่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่
รู้สึกว่ารู้สึกว่า ฝ่ายเจ้าสาวจะตื่นเต้นมากเลยนะ
เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ขอบคุณครับเดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะคะ พี่นกน้อยขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ทำให้มียิ้มสวยนะคะ
อืม
อืม
ยิ้มหวาน
ได้แฟนใหม่กลับไป
ได้แฟนใหม่ด้วยโอ
วันเกิดนะวันวาเลนไทน์
้
วันเกิดทั้งวาเลนไทน์รวมกันเออ
วันเกิดวันวาเลนไทน์ครบเลย
เมื่อ
จัด
ยิ้มหวาน
คืนเมื่อ
ให้
ด้วย
คืนยิ้มทั้งคืนไหมคะพ่อเปาเมื่อคืนยิ้ม
ล้วน
ยิ้มนอนยิ้ม
ทั้งคืนไหมคะ
ๆจนหลับปะเลย
<laughs> นอน
เราหลับไม่รู้เรื่องเลย
นอนมองหน้า
นอนยิ้มอยู่
นอนยิ้ม
กันเลย
คนเดียว
จนหลับ หลับคา
ก็แปลกอยู่เห็นไปนั่งอยู่หน้ากระจกอยู่ยิ้มอยู่ตลอด
อืม
โอ้มันขึ้นดิ
ยิ้มตลอดยิ้ม ยิ้มแห่งความภาคภูมิใจยิ้มสยามค่ะ
ปากนะ โอ้ยมันขึ้น
เป็นความโชคดีมาก
ต้องเห็นแววตาแบบ
อืม
แววตาแห่งแห่งความแบบ
อืม
ประกาย
ถ้าประกายแห่งความสุขอะ เพราะว่าคนเราจะเป็นทุกคนนะนะคะลูกเหน่งลูกเมย์เวลาความมั่นใจอะ
อืม
เนาะพอเรามี ตรงนี้มันหายไปอย่างเงี้ยค่ะ ความมั่นใจก็เลย เวลายิ้มก็จะกระมิดกระเมียนอายเลยอันเนี้ยเต็มที่เลยยิ้มสยามเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็จะฉีก
เอ้ย
ยิ้มสยาม
ยิ้มสยามยิ้มสยาม
โอเค Happy birthday to you.
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
เปาเปาอาจจะเมปี้หลายรอบนะ รอบนึง เก็บแรงไว้นะโดนโดนหลายรอบ
สวยงามไหมสิ
เขาหินที่สวยงามของบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางค่ะ เอฟ ซี เวลาเช้าอากาศจะหมอกสวยมากแล้วเวลาเย็นตะวันใกล้ตกดินนะแสงเขาจะอยู่บนแล้วก็กลางก็จะค่อยสไลด์สไลด์ลงมา
อืม
สวยมากค่ะซึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่ถึงช่วงเย็นนะนะคะตอนตะวันใกล้จะตกดินเป็นแสงอยู่ปลายแล้วก็ค่อยๆครึ้มลงมาตรงนี้ก็จะเป็นหมอกสวยมากเลย
มันเหมือนเป็นหินที่แบบว่า
โอกาสหน้า ค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นทะเลมาก่อนเนาะแม่นกเนาะ
เขาเขาเล่ามาว่าสมัยก่อนเป็นทะเลเพราะว่ามีพี่เขามาเจาะน้ำบ่อบาดาลนะคะเจาะลึกลงไปเกือบร้อยเมตรมีมีกระดูกสัตว์แล้วก็มีมีเปลือกหอยติดขึ้นมาด้วยเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นทะเล จนเกือบจะถึงเมืองเลยอะค่ะ
ครับ
ก็เจาะลงไปบ้านแยงนครไทยก็ยังเจอค่ะ เจอก็คืออย่างที่โบราณเล่าไว้ว่าน่ะ คือก็จะกลับมากลับไปตรงโน้นน้ำขึ้นน้ำลงอันนี้เป็นชายทะเลอะไรอย่างที่โบราณเล่า
ครับ
ก็ไม่มีใครรู้ความจริงแต่หลังจากที่เจาะบาดาลลงไปแล้วก็ลึกลงไปหกสิบเมตรลงไปปุ๊บ ก็เจอกระดูกสัตว์แล้วเจอเปลือกหอยอันนั้นนะคือเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า
ยืนยันได้ว่าเคยเป็นทะเลมาก่อน
เมื่ออดีตเป็นทะเลจริงๆค่ะ
เดินทางต่อนะฮะ เอฟ ซี
ต้นยางใหญ่ด้วย
มีโอกาสหน้าหนาวหน้าต้นต้นหนาวจะมานะ เอฟ ซี
สวยเนาะ
เสาเสาแบบญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่น
มาแล้วนะคะ พี่น้องน้อยเสา
ใช่เรามีไม้ไผ่แล้วก็ใช้เสาไม้ไผ่ทำ
มีไม้ไผ่ก็ใช้เสาไม้ไผ่ได้ทาสีนะฮะ
ต้อนรับสู่บ้านไร่ภูตะวัน ต่อไปแล้วก็บ้านไร่ภูหลวงค่ะ
เออชื่อคล้ายๆกันเลยคล้องจองกัน
บ้านไร่ภูหลวงมีไม้ไผ่เยอะอะทำเลย
ฮะ
สวยงามเลยเนี่ย
สวยนะฮะ เอฟ ซี ดู ขนาดว่าเป็นช่วงที่ดอกไม้วายแล้วแต่ว่า พอมีภูเขาข้างหลังเนี่ยมันก็ดูสวยงามนะฮะเห็นไหมครับสวยงาม
มีจักรยานคันใหญ่ด้วยอ่ะ
จักรยานก็มี
โอ้สวย
นี่ไง
อ๋อนี่นี่นี่
จักรยาน
<laughs> ไม่นกขึ้นไปปั่นได้ไหม
ใช่ใช่ มีจักรยานคันใหญ่ด้วยปั่นได้ไหมไม่ได้
<laughs> นี่
เขาออกไว้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันก็คือวันเกิดพ่อเปานั่นเอง เมย์ก็จะร้องเพลง Happy Birthday ตรงนี้เลย <laughs> ไม่เอา ไม่เอาดีกว่าอย่าร้องพร้อมเพื่อนร้องคนเดียวเขิน
เดี๋ยวมีงานสำคัญซะก่อน
<laughs> เออ
แล้วงานเราค่อยปิดท้าย
ได้ได้เหมือนได้ข่าวอยู่ว่าจะมีของขวัญชิ้นใหญ่ให้พ่อเปาด้วย
โอ
คืน้นี้ เอ้
ใหญ่ขนาดนี้
ย อะไรเงินเงินทองทองเนี่ยแหละเงินเงินทองทอง <laughs> สร้างโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ดื่มกาแฟกัน ค่ะ